สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม chubbyONG ป้ายยานะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมมากับนี่เลยครับ มีดอ่า เห็นรูปทรงก็ทราบนะครับอันนี้เป็นดีไซน์ของ Laconico Knife นะครับ ก็แน่นอนครับนี่ครับ ชื่อ Ray Laconico นะครับ R จุดแล้วก็ Laconico Knife นะครับ เล่มนี้ผมเอามาป้ายยาเพื่อนๆนะครับเพราะเห็นว่ามันเป็นมีดที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็เล่มนี้เป็น production นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นงาน custom ราคา เจ็ดแปดร้อยเหรียญอะไรเงี้ยไม่ขนาดนั้นนะครับเล่มนี้ นะครับเล่มนี้ตกประมาณราคาประมาณสองร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับ อ่ะนี่ครับทำเล่มนี้ทำโดย เอ็ม บี เค ครับ เอ็ม บี เค คืออ่าเพจ เพจเว็บเพจ ชื่อเต็มชื่อ Montaray นะครับ Montaray Bay Knife นะครับเล่มนี้เหมือนเอ่อค่ายนี้เหมือนเป็นค่ายคู่บุญของ ของของ Laconico เลยก็ว่าได้นะเหมือนเป็นเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเป็นเว็บที่ทำ production knife ให้กับเล นะครับปล่อยในในเว็บของเขาอ่ะคือมีดแทบทุกตัว เหมือนจะเป็นผลงานของเลซะเกือบหมดเลยอ่ะแต่จริงๆก็ไม่นะครับไม่ไม่หมดนะมันก็จะมีงานของคนอื่นด้วยนะครับ มามาในกระเป๋า zip pouch อย่างนี้ครับข้างในก็จะมี นี่ เป็น microfiber cloth นะครับ ถุงซิปล็อกสำหรับใส่ตัวมีดมานะครับแล้วก็ที่สำคัญ นี่ มีพวกอะหลงอะไหล่มาให้ครบนะครับอะไหล่พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นพวก pivot นะครับ pivot screw ต่างๆนะครับรวมถึง washer แล้วก็ bearing นะครับมีมาให้ครบเลยทุกชิ้นส่วนนะครับก็ดีครับเวลาเกิดว่ามีปัญหา ชำรุดเสียหายชิ้นไหนก็สามารถจะ service เองได้ก่อนนะครับเบื้องต้นไม่จำเป็นต้องส่งมีดกลับไปให้เขานะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับแล้วก็แล้วก็ ไม่หวงไม่งกอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะไอไอพวกแบบส่งส่งอะไหล่มาให้เนี่ยนะผมไม่ค่อยเห็น ผมเห็นครั้งแรกอ่ะคือค่ายค่ายของ ซี เค เอฟ นะครับ อ่า Custom Knife Factory นะครับอันนั้นส่งมีดจากรัสเซียนะครับแล้วก็เขาก็จะใส่พวกอะไหล่อะไรพวกนี้มาให้หมดเลยเพราะกลัวว่ากลัวเดี๋ยวถ้าเกิดมีมีปัญหาเดี๋ยวคนส่งไปส่งกลับจะเกิดปัญหาครับสูญหายระหว่างขนส่งประมาณนั้นเขาก็ แถมให้เลยเนาะผมว่าเจ๋งดีนะ นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่คนเล่นมีดก็ไอ การถอดประกอบ หรืออะไรพวกนี้มันก็เป็น basic เบื้องต้นที่ที่ส่วนใหญ่ก็ทำกันได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดไม่ใช่ issue ที่มันรุนแรงมากก็สามารถ service เองได้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อ่ะเรากลับมาพูดถึงมีดเล่มนี้นะครับ ดีไซน์นะครับ สวยงามนะครับ ก็ตามแบบฉบับของ Ray Laconico นะครับ มันมีความเป็นมินิมอลค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นแบบ เรียบๆนะครับ มีมี filler ตรงกลางนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เลนี่เขาก็จะทำงานของเขาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงเรียบๆ ผิวเรียบไปเลย ไม่ก็เป็น filler เส้นหนึ่ง หรือไม่ก็เป็น speed hole นะครับ อ่ะเดี๋ยวเทียบกับตัว custom นะครับ นี่คือตัว custom ที่ผมมีนะครับ ด้านบนตัวนี้เป็น อี แซด ซี นะครับ เห็นไหมครับ ทรงทุกอย่าง เหมือนกันอะนะแต่ production หรือหรือ custom ก็จะทุกอย่างก็จะคล้ายๆกันนะครับ ด้านหลังนะครับตัวนี้มันเป็น liner ส่วนตัวนี้เป็นเป็น frame lock นะครับ เราเอาตัว custom ออกไปก่อน เรามาพูดถึงตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ เป็น เป็นใบทรง เขาเรียกว่าอะไรอะ slayback sway เป็นเหมือนเขาทำทรงทรงเหมือนเขาเรียกว่าอะไร ขออนุญาตซูมเอาเนาะ เหมือน sway back อะนะครับ เป็นทรงแบบโบราณโบราณนะครับ sway back ก็ก็จะเป็นทรงมีดแบบค่อนข้างโบราณ เดี๋ยวผมจะนึกถึงอะไรดีอะ ขอ Spyderco อะนะครับ มันก็จะมีทรงทรงประมาณนี้ ทรง sway back มี Spyderco อยู่ตรงนี้ไหม สักครู่นะ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ Spyderco Swayback เห็นทรงมีดไหมครับ ทรงมันจะเป็นเหมือน sheepsfoot ลงมานะครับ แล้วก็แล้วก็ตัวนี้มันจะแอ่นขึ้นข้างหลังโค้งๆลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือทรงเขาเรียกว่าทรง swayback นะครับ ก็จะ มันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ โบราณโบราณมีดสมัยก่อนเนาะ จะเป็นทรงคล้ายๆประมาณนี้เนาะ เป็น swayback นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นทรงประมาณนั้น คือ swayback ก็คือมันจะ มันจะโค้งลงอย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็น straight นะครับ เป็นเส้นตรง แล้วก็ curve ขึ้นนะครับ อ่า แต่อันนี้เขาใช้ชื่อว่า slayback เออ ผมก็ไม่มั่นใจเขาอาจจะเล่นคำอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นแบบ slayer อะไรเงี้ย slayer ก็เป็น swayback นะครับ ลักษณะนั้น ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่สองนะครับเพื่อนๆ เวอร์ชันแรกมันจะเป็น เวอร์ชันแรกเป็น slip joint เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวอร์ชันแรกจะเป็น slip joint แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้เป็น flipper เออ ถ้า ถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็น flipper ด้วย แล้วก็เป็น liner lock ด้วย ซึ่งผมชอบนะ ผมชอบมีดที่มันมีระบบล็อกอะ่ะ ผมไม่ชอบ slip joint ที่มันไม่มีระบบล็อก action นะครับบน เหมือนเดิมครับ ตัวนี้บน ceramic ball bearing นะครับ action smooth มาก drop เนี่ยเช็คเช็ค drop ได้นะครับ อย่างนี้เลย นะครับ action smooth มากๆ จับเข้ามือนะครับ ทรงดูทรงด้ามก่อนเนาะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ มันไม่ใช่เป็นเส้นตรงนะ มันมีแอนนะครับ แอนด้านบน ด้านล่างอาจจะเป็นเส้นตรงนะครับ ทรงใบก็จะเป็น ตรงๆลงมานะครับ อันนี้เหมือน sheepsfoot หรือ Van Cleef ประมาณนั้น นะครับ จับเข้ามือดีมากนะครับ มันไม่มี jimping นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าทรงมันแอนอะแล้วตรงนี้มันก็จะเป็น เป็น curve ขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็สามารถวางมือได้แบบสบายๆนะครับ ด้านล่างก็มี jimping จุดนี้จุดเดียวคือจุดที่มันเป็นจุดที่มันเป็น flipper นี่แหละนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ตัว liner นะครับ ตัวประกับ frame เนี่ยเขาทำมาเท่ากันนะครับ แต่ตัว steel liner เนี่ยมันจะยกสูงขึ้นมานิดนึง เพื่อนๆเห็นไหม นะครับ ตัวตัวที่มันเป็นเป็น steel liner เนี่ยเขาจะยกสูงขึ้นมานิดนึง เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเราต้องการจะปลด ก็ปลดง่ายนะครับ ปลดล็อกง่ายไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ไม่มีการไม่มีการ ลดน้ำหนักมานะ แต่ ตัวมีดไม่ได้มีความหนักอะไรนะครับ ก็เป็นปกติของมีดไทเทเนียมนะครับ น้ำหนักมันก็โอเคนะครับ disengage ง่ายครับ เอามือแตะเข้าไปแล้วก็กดได้เลย ไม่ต้องมีไม่มีไม่ต้องมีร่องช่วยนะครับ นะครับ ไม่มีปัญหาในการในการเข้าเข้าถึง เวลาปลดใบนะครับ อ่าข้างหลังมี back spacer นะครับ เพิ่มความแข็งแรงตัว back spacer ก็เป็นไทเทเนียมเช่นกันนะครับ คลิปที่ให้มานะครับอของค่ายนี้นะครับ Montaray Bay นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาเป็นเนี่ยครับ เป็นไทเทเนียมนะครับ milling ไทเทเนียมมาให้นะครับ คลิป contour นะครับ จะมีความโค้งมนนะครับ เข้ากับตัวด้าม ซึ่งด้ามก็จะเป็นไทเทเนียม contour เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีความโค้งไม่ได้แบนราบนะครับ เวลาจับถือก็เข้ามือครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ข้อดีนะครับ screw pivot นะครับ screw pivot กับ ตัวตัว handle screw นะครับ ใช้ ที แอท all the way through นะครับ ก็คือ even ตัว ตัวคลิปด้วยนะครับ คลิปสกรูตัวนี้นะครับ ก็เป็นเบอร์เดียวกันครับ ใช้ ที แอท หมดเลย เพราะฉะนั้นคุณมี ที แอท เบอร์เดียวขันได้ทั้งขันได้ทั้งเล่มนะครับ action สวยงามนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับโลโก้ เอ็ม บี เค นะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็แน่นอนนะฝั่งนี้ก็จะเป็น show size ก็จะไม่เห็นอะไรนะครับ ส่วนเล Laconico โลโก้เขาก็จะอยู่ที่สันมีดโดยปกติ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมเอ่ย ดูที่ผิวสันมีดนะครับ จะเห็นชัดหน่อย เห็นชัดไหมเอ่ยนะนี่นะครับ เห็นเห็นสีที่แตกต่างกันไหมครับ นะครับ ตัวนี้เป็น SanMai หนึ่งแปดเก้า ZDP หนึ่งแปดเก้า นะครับ เห็นชัดๆเลยคือนี่ครับ ที่ผิวใบนะครับ ตัวผิวใบตัวนี้นะครับทำผิวซาตินนะครับ เกือบจะเป็น mirror เลยอะเงา ซาตินเงานะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นเส้นที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นะครับ นี่คือข้อดีจุดพิเศษที่ผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆก็ เล่มเนี้ยที่ผมซื้อมาน่ะมันก็จะด้วยเหตุผลหนึ่งก็เพราะตรงนี้เลยนะครับ เห็นเส้นแบ่งใช่ไหมครับเป็นเส้นแบ่ง ตัวนี้ก็คือ โลหะชิ้นด้านล่างนะครับ หรือว่าแกนแกนกลางของตัวมีดเป็นเหล็ก ZDP หนึ่งแปดเก้า ครับ ก็จะมีความคมนะครับ คงคมได้ดีมากนะครับ ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็คือ รับทีเดียวแล้วก็อยู่กันยาวๆนะครับ คงคมได้ดี แต่มันเป็นเหล็กที่ไม่ทานสนิมเท่าเท่าไหร่ มันเป็น super steel แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้มีมีความทานสนิมเท่าไหร่ ส่วนชิ้นบนก็จะเป็นเหล็กที่มันเป็นกึ่งสเตนเลสมากขึ้นนะครับ ลักษณะนั้น เออเป็น SanMai ZDP หนึ่งแปดเก้า อยู่แกนกลางนะครับ สวยงามมากๆ นี่แหละมันเจ๋งตรงนี้ แล้วก็ กันลืม เขามีเลเซอร์ ตัวเนื้อเหล็กไว้นะครับ เดี๋ยวผมหาหาให้เจอก่อน จำได้มันหายากมาก เพราะว่าเขาเลเซอร์หลบไว้ นี่นี่นี่ เห็นไหมครับ ตรงตรงโคนตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องหลบขนาดนั้น นะครับ นี่อ่า เห็นนะครับ ต้องอยู่ใน angle ที่แบบว่า นี่แสงลงพอดีหรืออะไรเงี้ย มันถึงจะเห็นชัดๆนะครับ ZDP หนึ่งแปดเก้า นี่ เจ๋งมากๆเล่มนี้นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ แล้วก็มากับสเปคที่เรียกว่า เอ้ย มามากับขนาดที่ พกพาครับ เป็น EDC size นะครับ ช่วงมีดนะครับ ช่วงใบมีดยาว สาม นิ้ว ด้ามยาว สี่ นิ้วนะครับ overall อยู่ที่ เจ็ด นิ้ว เลขกลมๆเลยนะครับ น้ำหนัก น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ออนซ์เท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สบายๆเลยครับ พกง่ายๆ สบายๆ มีดน้ำหนัก ถือว่าน้ำหนักดีนะครับ ratio ระหว่างความยาวใบมีดกับน้ำหนักนะครับ ก็เท่าๆกัน ใบ สาม นิ้ว น้ำหนัก สาม ออนซ์อะไรเงี้ยครับ Perfect ครับ ผมว่าเป็นเป็นมีดที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งเล่มนะครับ ใครชอบความ เขาเรียกว่าอะไรอะเรียบหรูเรียบง่ายนะครับ ZDP นะครับ เหล็กเทพนะครับ ด้ามไทเทเนียมนะครับ ดีไซเนอร์ดัง Laconico นะครับ ก็ลองไปจัดหากันได้นะครับ ที่ Montaray Bay Knife นะครับ เล่มนี้ แต่ปัจจุบันผมเข้าไปเช็คมาล่าสุดนะครับ เมื่อเช้านี้เลยนะครับ โซเอาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเขาจะทำ batch สองออกมาอีกหรือเปล่านะครับ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าค่ายนี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ เขาค่อนข้างควบคุมคุณภาพอยู่แล้วทำงานกับทำงานกับ Laconico มานานมากนะครับ ทำมีดที่มันเป็นของเลจริงๆอ่ะของเล Laconico เลยจริงๆอ่ะไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพนะครับ แล้วก็ อะไรทุกอย่างเนี่ยก็ไม่ไม่น่าห่วงนะครับ ใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe นะครับ กับคลิปนี้นะครับ ผม กว่าจะได้เจอกันอีกทีก็ไม่รู้ว่าผมจะมีเวลาอีกทีเมื่อไหร่นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ผมก็ กลับไปทำงานวันแรกครับนะครับ กลับไปทำงานวันแรกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำคลิปแล้วนะ อาจจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่า กลางคืนมันก็แสงเสริมมันไม่ค่อยมีเนาะ อาจจะเป็นช่วงช่วงวันไหนอาทิตย์หนึ่งอาจจะหยุดสักหนึ่งวันอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปมานำเสนอเพื่อนๆต่อนะครับ ไงก็ถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปอะไรก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเวลามีคลิปใหม่ๆลงเพื่อนๆจะได้ทราบนะครับ ผม chubbyONG ป้ายยานะครับ วันนี้กับ Slayback นะครับ Laconico Slayback Flipper zdp-189 ครับ ป้ายยาก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ กับเดือนใหม่นี้นะครับ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ นะครับ แล้วก็เย็นๆนี้ก็หวังว่าจะมีเศรษฐีเพิ่มขึ้นอีกหลายๆท่านนะครับ โอเคครับ ผม chubbyONG ป้ายยา พอแค่นี้ครับ โอ้ สวัสดีครับ